โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา นำเสนอพระอัจฉริยภาพด้านการทรงม้าตอนที่ 2
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 จนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปทรงศึกษาด้านศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์กับนายมาเทียส อเล็กซานเดอร์ ราส ณ ศูนย์ฝึกขี่ม้าเกสตุชชาร์พฮอฟ เมืองโคลนแบกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ในช่วงเดือนมีนาคมถึงตุลาคมของทุกปี โดยทำการฝึกซ้อมและแข่งขันในระดับ Present Jazz และ Intermediate One ในรายการแข่งขันระดับนานาชาติ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะที่ทรงมีต่อการพัฒนาการทรงม้า จึงทรงได้มีการฝึกฝนเพิ่มพูนทักษะในระดับที่สูงขึ้น คือระดับกรังปรีและระดับกรังปรีสเปเชียล ซึ่งนับเป็นระดับที่สูงที่สุดในการแข่งขันศิลปะบังคับม้า เพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ และการคัดเลือกที่จะมีขึ้นในอนาคต กีฬาขี่ม้าเป็นกีฬาที่ต้องผสมผสานความสามารถของทั้งคนและม้าเข้าด้วยกัน อาศัยความเชื่อใจกัน ทั้งสองส่วนจะต้องเป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน และรวมกันเป็นหนึ่งเดียว การเคลื่อนไหวของม้ามีด้วยกัน 3 จังหวะ คือการเดิน เป็นทักษะขั้นพื้นฐานในการขี่ม้า และเป็นการขี่ที่สำคัญที่สุดในการฝึกจังหวะ เนื่องจากถ้าผู้ขี่ฝึกจนเข้าขากับม้าได้ดีแล้ว จะทำให้การฝึกในขั้นต่อๆไปง่ายขึ้น การวิ่งเรียบเป็นการเคลื่อนไหวแบบเดินเร็ว การเคลื่อนไหวจะขึ้นอยู่กับจังหวะท่าทางของม้าแต่ละตัวแตกต่างกันไป และการวิ่งขโยก ซึ่งการเคลื่อนไหวของในแต่ละจังหวะนั้นจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป แต่หลักสำคัญคือการถ่ายน้ำหนักตัวของผู้ขี่บนหลังม้าให้สมดุล การวางมือ ก้น เท้า และการออกคำสั่งในการเปลี่ยนจังหวะให้ถูกต้องเหมาะสม ศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์เป็นการแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทหนึ่งที่เป็นการสื่อสารระหว่างคนขี่กับม้า เนื่องจากม้าเป็นสัตว์ที่ฉลาด กระตือรือร้น และมีความเป็นเพื่อนมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ผู้ขี่ต้องสร้างความมั่นใจให้กับม้า สร้างความคุ้นชินให้เข้ากับบรรยากาศ และพื้นที่ที่เข้าร่วมแข่งขัน รวมทั้งผู้ขี่จะต้องมีความละเอียดอ่อนในการฝึกสอนม้า ให้มีความเข้าใจในการทรงตัว การย่างก้าวอย่างได้จังหวะกลมกลืน ทั้งม้าและผู้ขี่ ตลอดจนต้องยอมรับการบังคับของผู้ขี่ โดยไม่แสดงอาการต่อต้าน ซึ่งเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่จะทำให้ม้าเข้าใจความต้องการของผู้ขี่ ผ่านการถ่ายทอดด้วยการใช้น่องและน้ำหนักตัว โดยการทำ test หรือแบบทดสอบท่าทางต่างๆที่ใช้ในการแข่งขัน ม้าจะมีการเคลื่อนไหวใน movement ต่างๆ ทั้งการเดิน การวิ่งเรียบ และการวิ่งขยโยก ซึ่งแต่ละ movement จะมีระดับที่แตกต่างกันไป ทั้ง collected working medium และ extended นอกจากนี้ยังทรงให้ความสำคัญและทรงมีความเข้าใจอย่างแท้จริงในการดูแลม้า เพื่อให้ม้าทุกตัวมีสุขภาพที่ดี จึงมีพระดำริในการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกีฬาขี่ม้าอย่างต่อเนื่อง เช่น การปฏิบัติบำรุงม้าทั้งก่อนและหลังการใช้งาน การใช้เครื่องสัตวภัณฑ์ การใช้อุปกรณ์ในการบำรุงม้า และการยืดกล้ามเนื้อม้า รวมทั้งเรื่องต่างๆ ที่ผู้ดูแลม้าจำเป็นต้องรู้ด้วยทรงเป็นตัวอย่างในการเสริมสร้างนักกีฬาขี่ม้าให้มีนิสัยรักม้า ดูแลม้าอย่างถูกต้อง และให้นักกีฬาสามารถใช้ม้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย ประเภทศิลปะบังคับม้า ชุดชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 2 หรือ FEI Asian Championship 2025 ณ สนามไทยโปโลแอนด์อีควสเตรียนคลับพัทยาจังหวัดชลบุรี โดยจะทรงร่วมแข่งขันประเภททีมในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งใช้แบบทดสอบของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติในระดับ Prix Saint George เป็นแบบทดสอบ สำหรับการเตรียมพระองค์เพื่อทรงเข้าร่วมการแข่งขัน เนื่องด้วยกีฬาขี่ม้า นอกจากอุปกรณ์เครื่องแต่งกายของนักกีฬาของผู้ขี่แล้ว ในส่วนของม้า ซึ่งถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีความสำคัญ ที่ต้องมีการจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องม้า เช่น อาน บังเหียน และอุปกรณ์ประกอบอื่นๆ เช่น ผ้าปูอาน สนับขา ผ้าพันแข้ง ผ้าคลุมม้า และอุปกรณ์ทำความสะอาดซึ่งในทุกรายละเอียดการเตรียมอุปกรณ์เครื่องทรงม้าทรงให้ความสำคัญและทรงใส่พระทัยในการจัดเตรียมอุปกรณ์ด้วยพระองค์เองเพื่อความครบถ้วนถูกต้องในอุปกรณ์เครื่องม้าและเหมาะสมแก่ม้าทรงที่ทรงทุ่มเทในการฝึกซ้อมด้วยอย่างสม่ำเสมอ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน